สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสำนวนสุภาษิตคำพังเพย สำนวนสุภาษิตคำพังเพยคืออะไร วันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ สำนวน สำนวนคือถ้อยคำที่ความหมายรวมไม่ตรงกับความหมายของคำแต่ละคำ แต่ต้องตีความจากบริบท มักเป็นคำเปรียบเทียบ หรือถ้อยคำคล้องจอง ฟังแล้วไพเราะ ลักษณะเด่นของสำนวน 1. มีการใช้ภาพพจน์ 2. ไม่จำเป็นต้องมีคติสอนใจ 3. ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ตัวอย่างของสำนวน ได้แก่ 1. น้ำขึ้นให้รีบตัก 2. จับปลาสองมือ 3. กบในกะลา สุภาษิต สุภาษิตคือคำกล่าวสั้นๆ ที่ให้คติสอนใจ หรือสรุปความจริงของชีวิต ถ่ายทอดภูมิปัญญาและศีลธรรม ลักษณะเด่น เป็นประโยคสั้น ชัด ตรงไปตรงมา สื่อสารได้แม้ไม่ตีความ และใช้เตือนสติ แนะนำคุณธรรม ตัวอย่างของสุภาษิต เช่น 1. ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว 2. เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย 3. พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง และสุดท้าย คำพังเพย คำพังเพยคือคำพูดที่เป็นอุปลักษณ์หรือคำเปรียบเทียบ แฝงข้อคิดเตือนสติ หรือสอนให้รู้จักโลก อาจเป็นประโยคเล่าเรื่องสั้นๆ ที่มีคติในตัว ลักษณะเด่น ยาวกว่าสุภาษิตเล็กน้อย บางครั้งก็เหมือนเล่านิทานสั้น ให้ข้อคิด เตือนใจ เน้นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ตัวอย่างของคำพังเพย 1. ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่มิด 2. น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา 3. ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง และสุดท้าย เคล็ดไม่ลับ ฉบับจำง่าย ให้จำไว้ว่า สำนวน ภาษาสวยต้องตีความ สุภาษิต เป็นคำสอน ตรงและคม และสุดท้ายคำพังเพย เรื่องเปรียบเทียบมีภาพชัด